บ่ได้ใส่ซ้ำแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฮะ บ่ได้ใส่ก็ย่ามัน กินค้านี่เลยคุณนะ ลุก กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้เจอกับสาวหนิงอีกแล้วเนาะเพราะว่า พ่อน้องเกมบ่อยู่ มื้อนี้สาวหนิงสิพามาเฮ็ดยำสลัด พ่อน้องเกมเพิ่นก็บ่อยู่นะเพราะว่าไปดำนาช่วยบ่าวดอน เป็นสาวหนิงอยู่ผู้เดียวก็เลยได้เฮ็ด ยำเฮาสิมาเบิ่งเลยว่ามีส่วนประกอบหยังแหน่ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งส่วนประกอบของน้ำยำกันเนาะเพราะว่าผักแม่น ย่ากับอาปุ๋ยเพิ่นล้างไว้อยู่เทิงเนาะเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งตอนเราซาวยำแต่ว่า สาวหนิงลงมาเฮ็ดน้ำยำ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยเด้อส่วนประกอบของน้ำยำคือ มายองเนสเนาะ อันนี้เอิ้นอีหยัง แต่เราเอิ้นมายองเนส น่าจะแม่นแล้วก็บักนาว กระเทียม น้ำตาล แป้งนัว แล้วก็น้ำปลา สิมีเกลือป่นแล้วแต่แบบปรุงตามใจมักเนาะ มีไข่แดงแล้วก็ซี้นหมูสามชั้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขั้นแรกเราสิไป บีบเอาน้ำบักนาวก่อนเนาะ นี่น้ำบักนาวเราสิไปบีบก่อนแล้วเราจึงสิมาคั่วเฮ็ดน้ำยำ นี่ไข่เราก็ แตะแตะแตะมันหมุนเนาะพี่น้อง แล้วก็กระเทียม น้ำบักนาวเราก็บีบมาแล้ว มื้อนี้เจอกับครัวแม่ย่าอีกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราสิไปเจียวเลยเด้อ หม้อร้อนแล้วเจียวเลย คนเดียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจับคนเดียวเฮ็ดผู้เดียวอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะเจียวไป ไหม้แล้วพี่น้องเอ้ยท่านดอกให้หมอเซียนจับกล้องให้ หลายพูดไปจับ จึงลงหมอไปใกล้จังซี่ อือ ไม่ปะ ขัวซีนขัวให้มันสุกนะพี่น้องเนาะ หลายพูดบ่จัก หลายพูดจะแบ่งไว้นี่ เอาปรุงอีกอันนึง โอเคมันมันแบ่ง แบบว่าอยู่แค่นี้เพิ่นเน้นตอน ขัวให้มันสุกนะพี่น้องเนาะ สบายดีกล้องเนี่ยมาอย่างมัน
สวัสดี วันนี้มากิน ยำสลัดพี่น้อง
ใครอยาก
ไปเอง
ไปเองคนมากุมกินมื้อนี้มาหยังมาจับกล้องบ่
มาจับกล่อง
นี่หาคนมาจับกล้องแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวหมอเซนจะเป็นมือกล้องให้เด้อมื้อนี้เด้อ เพราะว่าถ่ายคนเดียวแต่ละเทื่อมัน อันนี้หลาย มันมัน มันยากเนาะพี่น้องทั้งเฮ็ดทั้งถ่าย มือหนึ่งจับมือหนึ่งเฮ็ดมันก็สิยากแน่ไปถ่ายเซนเป็นคนถ่าย ปรุงเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลารส เอาสิปรุงรส จัดๆในหน่อยหนึ่งเพราะว่า อัน ไปใส่กับผักมันกันผงชูรส แล้วก็ น้ำตาลน้ำตาลใส่หลายเลย น้ำตาลหลายแน่เพราะว่าบางนาวเขาสิตัด นี่นะ สูตรสูตรของ พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี คนใดเบิ่งเป็นจังไดเม่นบอกเขาในเด้ออยู่กล้องคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันจะเฮ็ดต่างกันหลาย บอกแต่ละสูตรในเด้อเทื่อเฮามาดัดแปลงเฮ็ดใหม่อีก อันนี้สูตรเฮาเฮ็ดกินอยู่ตลอดเฮาก็กวาดธรรมดาแหละพี่น้องเฮ็ดแบบธรรมดาเฮ็ดแบบบ้านๆสูบขี้มูกอยู่อื้อจับกล้องค่ะ เบิ่งหนึ่งเฮาก็ถ่ายอยู่ นี่ มันสุกแล้วก็ใส่มายองเนสเนาะ บางคนค่ะเพิ่นก็มาคั่วแล้วจึงเอาออกก่อนแล้วจึงมาเฮ็ดน้ำใหม่แต่ว่า
ยังอะไรนี่
มายองเนส แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็คั่วซีนแล้วก็เอาลงเลยเฮาจึงไปซาวใส่กับน้ำยำ เฮ็ดแบบง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ใส่มายองเนสนะ คั่วใส่เลยมาสาวจับเอง จับจังใดก็ได้
แล้วเด้อเด้อแผนกซอย
แผนกซอยกันแล้วล่ะ คั่วก่อน ไฟมันคอยมันจึงเห็ดซ่า ตามบีบบักนาวแล้ว เอาน้ำมาล้างมันยังนิดลงตึงก่อน ใหม่แล้วบ่จัก น้ำบักนาวพี่น้อง แกนลงน้ำยามัน บ่ได้กรองออก พอละ ลืมกันเพื่อสุ่ม ให้หมอซีนมาจับกล้องให้ก็เป็น เครื่องสีใหม่ก่อนนะ จับนี่ท่ายนี่จับนี่ท่ายนี่ได้อยู่ โอ้ยยังแค่ ใส่ไข่ ที่มาจึงจะเอาน้ำมาเติม ใส่ให้เบิดก่อนแล้วจึง เอาน้ำมาโอ้ยเหี่ยว น้ำมาเติมแล้วผักเขาหลายมันบ่ ตีไข่ตูแดงๆให้มันแตกก่อนเด้อ เฮ็ดกินทั้งทีเฮ็ดบ่เป็นไข่บ่แตกนี่เห็นว่าเขาจับกล้องค่ะเพิ่นจับหันจับอันนี้นะได้ละน้ำยำเฮาตากแบบน้ำมาใส่นี่น้ำยำเฮาแล้วล่ะมันก็บ่เข้มข้นปานใดเนาะเพราะว่าเฮ็ดกินเองเฮ็ดมันหลายมันสิอันนั้นมันสิกินหลายบ่ได้พี่น้องเฮ็ดแบบนี้แหละแซ่บค่อยหันส่วนหลายถ่ายรูปบ่งาม <laughs> สายตา
งามเกินตัวจริงหมดจะไทย
สัมภาคสมสัมภาคผักเก็บเอาอยู่สวนอาปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเฮาพาไปส้มสวนตัวนั้นแหละเพิ่นไปเอามาผักสลัดแล้วก็หอมป้อมอันนี้ไปเก็บเอาอยู่สวนดาวเฮืองเนาะตลาด <laughs> เอาหยิบไข่กับน้ำใส่ใส่เลย
งามให้ผู้เฮ็ดให้กินก็ได้
โอ้ยก็ย่องหูไข่ลงโอ้ยบอกว่าใส่ไปได้ไข่
มันสิมน
ไข่แล้วเหรอ มามา
เอาลง
อืมอู้เฮียบ่ได้กินพี่น้องเลยเป็นจังไหนมันมันเป็นจองอันนี้
โอ้ยเจ้าก็ถอกลงเลยแด้
จะผ่านเท่รถนี้แต่มันเอามันจะเท่ไหมถ้ามันพักมันอยู่มาลงมันก็เอาเท่ไหม
เราค่อยๆคนแบบงามๆมันสาวนี่บ่แซ่บโอ้บ่จักสิว่า
ขึ้นขึ้นกับเครื่องปรุง
<laughs> มันเกี่ยวกันบ่วะเพิ่นสิว่า
ว่ากันไป
บ่แซ่บนี่เป็นนำคนสาวนะพี่น้อง
มันสิเป็นมันสิบ่ว่าว่าคือจังอันนั้นบ่สิเป็นอยู่บ่บ่
สาวเป็นก็แซ่บสาวนะยามมันหมุนไปเลยขันๆลง
คมคมเอาจ้ะ
ย่านเราบ่มักมุน
คมคม
บ่มันมนบ่แซ่บ
มาสาวเองสาวถือกล้อง
ใส่
นี่เขาพาเฮ็ดกับมันหมุนบ่แซ่บ
ท้ายตัวเอง ใหญ่
อย่าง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 ตะบวงนะอาย
โอ้ยสาวด้วยนะมันหักหยุดลงไผอยาก
เอาพักสลัดมันใบใหญ่เนาะจ้ะ
แค้วอยาก
ได้เนาะอยู่สวนเนาะ
พันป่าอะไรอยู่
นี่เอาไว้พันฟ้า
เดี๋ยวหามาพักอยู่ช่วยกันเนี่ยชอบมา
ต้องไปเก็บเงินอีกแค่สองเดือนใช่ไหม
ถ้าถืกเลขก่อนติจั่งสิซื้อปลามาพัน
เลขบ่ซื้อยังอยากถือ
ซื้ออยู่คุวีคมันหั้นบ่ถูก
ข้อยนี่แหละเลขบ่ซื้อถือจักสิบล้านนะจุ่มก็หัว
คันดีๆเนาะ
เลขบ่ซื้อเทื่อเลขออกกันเบิ่งเบิ่งได้บ่นะเบิ่งแล้วก็ลุ้นซ้ำเพิ่นสิซ้ำเพิ่นนั่นนะ
หัวใจเต้นตึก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 นำน่ะ
วนแห้งบ่ ก็แล้วอาจารย์อีกสอง
ใส่อีกบ่บ่ซิมเบิ่งก่อน
พอแล้ว พอแล้วสบายดีโทนสบายดีเนี่ย
ไปก่อนนะ
จะยำยังหะยำต้มยาง
จางบ่ แกนในถั่วดินมาใส่
ไอ้ตัวดินอยู่ปวดไม่ได้ตุกบ่
แซ่บได้แม่นบ่
นี่มึงนะผมจางพอดีขวัญมันจาง
มันอยากสดมันมัน สวนมันบาน
มันเครื่องบ่ถึงที่ล่ะ ไม่
เอามาใส่
เอาลงอีก
ฮะ
มันนัว
เอาน้ำนี่บ่เพราะว่าปรุงน้ำใหม่บ่
อืม
ปรุงละใหม่ต้องมันนัวมาก
อืมมันควร
มันบ่อยากนัวเนาะ
อืม
แต่ก็แซ่บอยู่แต่ก็
เฮาก็แซ่บหากแต่ว่าอยาก
อย่าให้มันแบบถึงเครื่องค่ะนะ
อืม เข้มข้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อืมมันบ่เป็น
เอาอย่างอยู่
น้ำปลา น้ำตาล
มันเม็ดนั่นแหละ
น้ำปลากับน้ำตาล
มันกินได้
พอบ่
พอบ่ได้ใส่ซ้ำ
อืม
แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องฮะบ่ได้ใส่ก็อย่ามัน กินค้านี่เลยพุ่นน่ะลุกใส่ไปใส่ถ้วยไม่ถูเอ้าเอาปุ๋ยได้จ้ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องยำสลัดแซ่บอะเนาะพี่น้องปรุงมาใหม่เข้มข้นดีทนกินบ่กินอยู่นี่เลยเพิ่นว่าครั้งแรกมากินอยู่จังซี่
ถึงใส่กระทะแล้วบอกทางเจ้าด้วย
ผักกระปลอดสารเคมีกินกับประหยัดถ้วยเพิ่นว่ามันจึงบ่ได้เปลืองสไลด์กับลดภาวะโลกโลกร้อนเนาะ
ยำปลาเสียจานเขาเลยถึง
จ้ามันก็เหลือ
แต่แม่นว่าอาจารย์มัน
เอาจานดีละ
กินน้ำกันเพิ่นว่า
มาลูกมาไหนล่ะโทษ
อีกันแต่ว่า
แซ่บ แย่ๆกัน
มา เจ้าหันนั่งด้วยสิเจ้านั่งโดด
ตัวนั้น
เขายืนได้ไง
ตัวนั้นเพิ่นได้สิแซ่บหมอนะเพิ่น
พอดีแสบสลัดนี่พอดีแสบอืม
งานแบบมันแก่
กันแก่กว่านี้มาแสบ
หมอนั่นสิแซ่บเนี่ย
ไอ้บ้ามันขมเลย
หมอนั่นมันเข้มข้นดีปรุงใหม่
ตุ๊กใช่อีตุ๊กเด้อ
มาตีลูกแน่
มันอีบมันไหนเลย
กินข้าวละ
อืมขึ้นอยู่ว่ะ
มา
เอาชอบมันดูอืม พักไปเฮ็ดตอนใหญ่โพด
เหมาะชีวิตมักแฮง
ท้องเพิ่นก็ยังกูเกะกูเกะอยู่
กินผักกันกินกิน
คอยจีกมากเลย อืม
เด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดแล้ว คลิปนี้เฮาก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจที่รับชมเด้อ กดไลค์กดแชร์
ไม่เมียจะโทรศัพท์สองสามหน่วยมันถอดออกเบิด
เป็นกำลังแรงใจเฮาในเด้อไปเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อ
มาจะเอาไปนอก
ปิดคลิปสิบ่ดีปานใดมื้อนี้เพราะว่าคิดบ่ออก
ไฟกับไฟอันนั้นจับ
<laughs> สมองตัน
อยู่ใจบ่
เต็มเบิดข่อยข่อยก็ลืมเบิ่ง
นี่
บ่มันมันยังหามึง
ข่อยสิไปอันนี้เครื่อง
เบิดแล้ว บ๊ายบายสบายดี